มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจคว้าตัวเซจี้ การ์โดน่าแบ็กซ้ายจอมบุกของบียาร์เรอัลเข้ามาเสริมแกร่งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันแอนดรูโรเบิร์ตสันถือเป็นตัวหลักของหงแดงมาโดยตลอด แต่ด้วยสัญญาที่เหลือถึงปี สองพันยี่สิบหก และอายุที่แตะหลัก สามสิบเอ็ด ปีทำให้มีการพูดคุยถึงอนาคตของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ อาเน่สล็อตกุนซือคนใหม่ต้องการเก็บโรเบิร์ตสันไว้ใช้งานต่ออีกฤดูกาลแต่ด้วยฟอร์มที่ดรอปลงในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ทำให้สโมสรเริ่มมองหาตัวเลือกใหม่เพื่อเข้ามาเป็นทายาทในระยะยาวแม้ว่าคอสตาสชิมิกาจะยังอยู่กับทีมก็ตาม ตามรายงานของเบอร์มิงแฮมไลฟ์ระบุว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มของเซจี้ การ์โดน่าแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในซีซั่นนี้กับบียาร์เรอัล การ์โดน่าย้ายจากลาสพันมาสมาอยู่กับเรือดำน้ำสีเหลืองแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยทำไปหนึ่งประตูกับหกแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดในศึกลาลีกา มีรายงานว่าบียาร์เรอัลพร้อมพิจารณาข้อเสนอราว สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรหากลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวดาวเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพ ต้องติดตามกันต่อว่ากาโดน่าจะกลายเป็นตัวเลือกใหม่ในแผนการสร้างทีมของอาเน่สล็อตหรือไม่ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ